ยังไงแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอัคระในการทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีชาว Akara Channel ครับ คลิปนี้เรามาพูดถึงเรื่องราวน่ารู้ที่เกี่ยวข้องกับตัวละครฮีโร่ตัวหนึ่งที่เป็นทั้งสาวออฟฟิศเป็นทั้งทนายความ และก็เป็นทั้งยอดมนุษย์นะครับ นั่นก็คือ She-Hulk จากซีรีส์ She-Hulk Attorney at Law นั่นเองครับ ความน่าสนใจของซีรีส์เรื่องนี้มีเยอะมากครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรากฏตัวของ Wong ตัวละครที่ดูเหมือนว่าจะแบกเฟสที่ 4 ของจักรวาล MCU ไว้หลายเรื่องเลยทีเดียวนะครับ ตัวละคร Abomination ที่เคยเป็นคู่ปรับของ Hulk จาก The Incredible Hulk ครับ การปรากฏตัวของตัวละคร Matt Murdock หรือ Daredevil ที่เคยเห็นเขามาแล้วในหนังเรื่อง Spider-Man No Way Home หรือแม้แต่เบาะแสของ Ghost Rider ที่สร้างความน่าสนใจให้กับเรื่องราวนี้เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ รวมถึงการปรากฏตัวของยานคอมมานโด ที่เป็นยานของ Grandmaster บนดาวสคอร์จากหนังเรื่อง Thor Ragnarok นั่นเองครับ แล้วก็มีตัวละครใหม่อย่าง Frog-Man วายร้ายอย่าง Titania ครับ รวมถึงกลุ่มวายร้ายอีกกลุ่มหนึ่งที่ชื่อว่า The Wrecking Crew ครับ ก่อนที่เราจะไปชมเรื่องราวของฮีโร่ตัวนี้ที่จะสตรีมมิ่งพร้อมกันทั่วโลกที่ทาง Disney Plus และก็ Disney Plus Hotstar นะครับ ซึ่งทาง Marvel Studio ก็ได้มีการเลื่อนวันฉายจากวันที่ 17 สิงหาคมกลายมาเป็นวันที่ 18 สิงหาคมนะครับ นั่นก็หมายความว่าทุกๆ ตอนต่อจากนี้ ซีรีส์ของ MCU จะฉายทุกวันพฤหัสแทนวันพุธนั่นเองครับ หลายคนคิดว่าการเป็นฮีโร่เนี่ยจะต้องมีความแข็งแกร่ง มีความเก่ง ฉลาด แล้วก็เป็นอัจฉริยะนะครับ รวมถึงความแข็งแกร่งทั้งทางร่างกาย แล้วก็ทางจิตใจ เพราะว่าทุกครั้งที่เกิดวิกฤตหรือเรื่องราวหายนะเนี่ยหน้าที่ของฮีโร่ก็ต้องเข้ามาช่วย เพื่อให้สถานการณ์ต่างๆ กลับมาเป็นปกตินั่นเองครับ ถ้ามองตามหลักของความเป็นจริงเนี่ยชีวิตของคนที่เป็นฮีโร่ก็ดูเหมือนว่าจะเวอร์วังอลังการไปซะหน่อยครับ จนมนุษย์อย่างเราๆเนี่ยบางทีอาจจะคิดว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องไกลตัว แต่ต่อจากนี้ครับ MCU จะมีการนำเสนอเรื่องราวของฮีโร่ที่ทำให้เรานั้นได้เข้าถึงพวกเขามากยิ่งขึ้นครับ เพราะว่าฮีโร่บางคนเนี่ยก็ไม่ได้มีชีวิตที่ต่างจากพวกเราสักเท่าไหร่ โดยเฉพาะฮีโร่คนนี้ครับที่เธอนั้นต้องสู้ชีวิตทั้งทำงานด้วย แล้วก็ชีวิตพลิกผันให้กลายมาเป็นคนที่มีพลังเหนือมนุษย์นะครับ แต่ก็ต้องทำให้เธอต้องปรับตัว รวมถึงฮีโร่ก็ต้องมีคนรู้ใจ คอยเป็นกำลังใจให้กับชีวิตของพวกเขา สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดนั้น คือตัวตนที่เราจะได้พบกับ Jennifer Walters ในซีรีส์ She-Hulk นี้นั่นเองครับ ถือได้ว่า She-Hulk นั้นเนี่ยเป็นฮีโร่สาวที่พยายามจะ balance ชีวิตตัวเอง ให้มีความสมดุลมากที่สุดนะครับ โดยเรื่องราวก็จะเป็นการปูทางให้เธอเป็นสาวออฟฟิศในยุคปัจจุบัน ที่สามารถเป็นตัวอย่างให้กับใครหลาย ๆ คนได้นั่นเองครับ หลายคนถามมาเยอะนะครับว่า She-Hulk ใน MCU นั้นคือใคร และเป็นอะไรกับ Hulk หรือ Bruce Banner ซึ่งจากตัวอย่างเราก็ทราบมาดีอยู่แล้วครับว่า Jennifer Walters เป็นทนายความสาวมากฝีมือ แล้วก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกับ Bruce Banner หรือ Hulk ยักษ์ตัวเขียวที่บ้าพลัง ตามที่เราเห็นในจักรวาล MCU นั่นเองนะครับ ถือได้ว่า Jennifer Walters เป็น working woman คนหนึ่งที่กำลังไปได้ดีกับอาชีพของตนเอง แล้วก็มีชีวิตแบบสาวออฟฟิศทั่วไป กลางวันทำงานกลางคืนไปสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนๆครับ แต่แล้ววันหนึ่งชีวิตกลับพลิกผัน เมื่อเธอพบว่าเธอมีพลังพิเศษที่เหมือนกับ Bruce Banner แล้วร่างกายของเธอก็ได้กลายเป็น Hulk สูงเกือบ 2 เมตร ซึ่งเธอได้พลังนี้มาอย่างไรนั้น อยากให้ทุกคนไปติดตามในซีรีส์ She-Hulk
Captain America was a virgin.
ดูเหมือนว่าชีวิตความรักของเธอนั้นยังคงต้องตามหาคู่ที่เหมาะสมกับเธอต่อไปนะครับ หลายคนในปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาที่จะไปพบปะผู้คน แต่สิ่งที่จะทำได้นั่นก็คือการใช้แอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือเพื่อช่วยในการหาคู่นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย Jennifer Walters คือสาวโสดคนหนึ่งที่เล่นแอปหาคู่เป็นงานอดิเรก เธอมักจะตามหาคู่เดทที่น่าจะตรงสเปคกับเธออยู่เสมอนะครับ ซึ่งคู่เดทของเธอนั้นก็มีมากมายหลายรูปแบบ ตั้งแต่คนธรรมดารวมถึงคนที่มีพลังวิเศษอื่นๆด้วยนะครับ แต่ก็ดูเหมือนว่าดวงด้านความรักของเธอนั้นจะล้มเหลว ซึ่งเราต้องมาลุ้นไปกับเธอแล้วครับว่าชีวิตด้านความรักของเธอในซีรีส์ She-Hulk นั้นจะประสบความสำเร็จหรือไม่ ติดตามชมพร้อมกันในวันที่ 18 สิงหาคมนี้ครับ
มีอะไรน่าหดหู่กว่าหาคู่เดทในวัยเลข3เหรอ
ใช่ นานแล้วไม่เจอเด็ดๆแบบคุณ
โอ้
หรือเราแบ่งเฟรนช์ฟรายกัน
ห่อกลับบ้านเลยเถอะ
เรื่องราวต่อมาของเธอนะครับ ถือว่าเธอเป็น working woman ที่ทำงานดีมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยการ balance ชีวิตของเธอกับการทำงานของเธอก็จะต้องเป็นสิ่งที่เธอทำควบคู่กันไปด้วยนั่นเองครับ จากงานที่หนักหน่วงยุ่งเหยิง หาเวลาให้กับตัวเองไม่ได้เนี่ยความสมดุลที่เกิดขึ้นในชีวิตจึงเป็นเรื่องที่ยากไปหมดนะครับ และ Jennifer Walters เองก็เจอปัญหานี้อยู่บ่อยครั้ง แถมณปัจจุบันเนี่ยเรื่องการ balance ชีวิตกลายเป็นปัญหาหนักของเธอด้วยซ้ำครับ เพราะว่าดันมีภาระเพิ่มเติมเข้ามาในชีวิตนั่นก็คือการที่เธอต้องรับมือกับการเป็นฮีโร่ถือว่าเป็นภาระที่หนักมากกว่าการทำงานเป็นทนายความของเธอด้วยซ้ำนะครับ จึงทำให้ในช่วงแรกเธออาจจะแบ่งเวลาไม่ถูกเลยทีเดียว กลายเป็นว่า Jennifer Walters ต้องแบกทั้งชีวิตการทำงาน ความเป็นฮีโร่รวมถึงชีวิตส่วนตัว นอกจากนั้นเนี่ยเธอยังกลายเป็นคนสาธารณะ หรือกลายเป็นคนดังที่ทำให้หลายๆคนนั้นต่างชื่นชอบ และก็จับตามองมาที่เธอครับ นั่นก็ทำให้เธอต้องสูญเสียเวลาอันเป็นส่วนตัวของเธอมากพอสมควร การหาทาง balance ชีวิตของเธอในแต่ละด้านนั้น เธอต้องเรียนรู้อะไรบ้าง เพื่อให้เธอนั้นกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งทั้งทางด้านร่างกายและก็จิตใจในเวลาเดียวกันนะครับ และนี่ก็คือ challenge สำคัญในชีวิตของ Jennifer Walters ที่เธอต้องทำให้ได้ครับ หลายคนทราบดีครับว่า Jennifer Walters เป็นทนายความที่เก่งคนหนึ่งซึ่งดูเหมือนว่าหัวหน้าของเธอเนี่ยก็จะเห็นแววและก็ความสามารถของเธอครับ ซึ่งเขาก็ได้จัดรางวัลชุดใหญ่ให้กับเธอเป็นโปรเจกต์ที่รับผิดชอบใหม่ แล้วก็มีความหินสุดๆ เพราะว่าเธอนั้นก็ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้นำของโปรเจกต์ที่เกี่ยวข้องกับคนที่มีพลังเหนือมนุษย์นั่นเองครับ เพื่อดูแลกฎหมายที่เกี่ยวกับฮีโร่และก็มนุษย์ที่มีพลังวิเศษต่างๆ ถ้าเรียกเป็นภาษาชาวบ้านเนี่ย สู้งานอยู่ดีๆกลายเป็นว่างานก็สู้กลับเราแบบไม่ยั้งเหมือนกันครับเพราะว่าจากเดิมที่เธอเป็นทนายความธรรมดาธรรมดาเนี่ยก็มีเคสคดีความที่ยากอยู่แล้วแต่ตอนนี้เจนนิเฟอร์ต้องมาดูแลกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับฮีโร่แล้วก็ยอดมนุษย์ถือว่าเป็นเรื่องใหม่แล้วก็เป็นเรื่องท้าทายที่ทำให้เธอต้องพิสูจน์ตัวเองครับโดยเฉพาะลูกความคนหนึ่งที่เธอต้องไปจัดการอย่าง Emil Blonsey หรือ Abomination เนี่ยนะครับซึ่งเขาก็เคยเป็นอดีตคู่ปรับของ The Incredible Hulk ญาติคนสนิทของเธอด้วยนั่นเองทีนี้เรามาพูดถึงความสัมพันธ์ของ Jennifer Walters กับ Bruce Banner กันบ้างครับซึ่งจากใน comic เนี่ยเราทราบดีว่าทั้งคู่เป็นญาติห่างๆกันแต่การนำเสนอเรื่องราวของซีรีส์ She-Hulk นั้นดูเหมือนว่าทาง MCU จะเป็นการปูทางให้ทั้งคู่มีความสนิทสนมกลมเกลียวกันมาก่อนครับความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับ Bruce Banner เป็นอะไรที่เฉกเช่นเหมือนเป็นพี่น้องกันเขาทั้งสองคนมีความสนิทกันมากในวัยเด็กทั้งความรักความผูกพันแต่ถ้าได้มีโอกาสหยุมหัวกันเนี่ยเชื่อได้ว่าทั้งคู่ก็คงไม่พลาดเช่นเดียวกันครับแต่เรื่องราวใน MCU ยังไม่ได้มีการพูดถึงประเด็นนี้นะครับและ Jennifer Walters ก็มักจะเรียก Bruce Banner ว่า Doc ซึ่งก็เป็นคำแสลงที่คนส่วนใหญ่นั้นมักเรียกคนที่ฉลาดหรือคนที่เก่งมากๆซึ่งชื่อเล่นนี้นะครับเป็นคำเรียกที่ทั้งคู่รู้จักกันดีครับจนเมื่อทั้งคู่เริ่มโตขึ้นเนี่ยต่างคนต่างแยกย้ายไปเติบโตในทางของตนเองแล้วก็ไม่เคยได้เจอกันอีกจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ในซีรีส์ She-Hulk นั่นเองครับถึงทั้งคู่จะไม่ได้เจอกันนานแต่เมื่อได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งก็จูนกันติดได้ทันทีครับทั้งสองก็กลับไปสนิทกันเหมือนกับตอนเป็นเด็กแต่เราก็คงดูออกนะครับว่าทั้งคู่นั้นรักกันเฉกเช่นพี่น้องกันจริงๆ Bruce Banner ทำทุกอย่างเพื่อช่วยชีวิต Jennifer Walters และก็ยังช่วยสอนวิชาฮักโดยมีรหัสโค้ดวิชาเป็น 101 ในฐานะที่เขาเป็นฮักรุ่นพี่ด้วยนะครับและ Jennifer Walters ก็ได้เรียนรู้หลักการการใช้พลังของฮักการเคลื่อนไหวการควบคุมอารมณ์รวมไปถึงการใช้ร่างกายต่างๆจาก Bruce Banner นั่นเองครับแน่นอนครับเมื่อเจนนิเฟอร์มีพลังวิเศษเป็นฮักแล้วเนี่ยทำให้เธอนั้นนึกถึงชีวิตในแบบปกติของเธอครับเธอก็อยากกลับไปเป็นคนธรรมดาเป็นทนายความทั่วไปไม่ต้องเป็นคนดังหรือเป็นเซเลบที่มีคนติดตามมากมายนะครับซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้เจนนิเฟอร์ก็ชอบบ่นกับนิกกี้เพื่อนสนิทของเธออยู่บ่อยครั้งและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยดูเหมือนว่า Jennifer Walters ก็จะไม่ชอบคอนเซปต์ของพวกที่เป็นฮีโร่เท่าไหร่นักครับเธอก็ไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งเธอจะมาเป็นคนที่ช่วยโลกหรือทำอะไรทำนองนั้นเลยนะครับนั่นจึงเป็นคำที่เธอเปรียบเปยกับพวกฮีโร่ในตัวอย่างว่าเป็นพวกหิวแสงหรือเป็นพวกหลงตัวเอง
เธออาจได้เป็นอเวนเจอร์ อ๋อฉันไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่ มันสำหรับพวกเศรษฐีพวกหิวแสงกับพวกขาดความอบอุ่นอะไรแบบนั้น
แต่เมื่อชีวิตพลิกผันและทำให้เธอต้องกลายมาเป็นฮีโร่ซะเองเนี่ยทำให้มุมมองตัวนี้อาจจะเปลี่ยนไปซึ่งเราต้องมารู้กันว่ามุมมองในประเด็นนี้จะสามารถนำพาเรื่องราวให้เราได้น่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนะครับ ชีวิตการเป็นฮีโร่ของเจนนิเฟอร์มันเป็นอะไรที่เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นครับยังมีภารกิจอื่นๆอีกมากที่ทำให้เธอต้องไปจัดการและก็ไปสะสางสุดท้ายแล้วเนี่ย Jennifer Walters จะข้ามอุปสรรคเหล่านี้ไปได้หรือไม่แล้วเธอจะยอมรับในตัวตนของเธอในฐานะฮีโร่หรือเปล่านะครับเราต้องตามไปเอาใจช่วยเธอในซีรีส์เรื่องล่าสุดของทาง MCU อย่าง She-Hulk Attorney at Law ที่จะสตรีมมิ่งที่ช่อง Disney Plus ในวันพฤหัสที่ 18 สิงหาคมนี้แล้วนะครับโดยจากตัวอย่างและก็ทีเซอร์ต่างๆที่ปล่อยออกมาเนี่ยมีความน่าสนใจหลายจุดหลายประเด็นด้วยกันครับโดยเฉพาะเรื่องราวของอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่ Bruce Banner และก็ Jennifer Walters ได้เผชิญอยู่แน่นอนครับก่อนอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นมียานลำหนึ่งครับที่มีรูปลักษณ์เหมือนยานคอมมานโดที่ปรากฏอยู่ในหนังเรื่อง Thor Ragnarok ครับยานลำนี้เป็นของ Grandmaster และภายหลังเนี่ย Thor Valkyrie และก็ Hulk ก็ได้ขโมยยานลำนี้จาก Grandmaster หลบหนีออกมาจากดาวสคอร์ครับเพื่อมุ่งตรงไปยังแอสการ์ดนั่นเองครับซึ่งในเหตุการณ์ของเรื่องราวในปี 2018 หรือใน Avengers Infinity War เนี่ยยานลำนี้ก็ถูกทำลายนะครับซึ่งถ้าเราวิเคราะห์กันแล้วเนี่ยยานลำนี้นะครับมีความคล้ายคลึงกันจริงครับแต่ลวดลายนั้นอาจจะมี detail ต่างๆที่แตกต่างกันและอัคราก็เชื่อว่าน่าจะมียานในลักษณะนี้ที่มีมากกว่า1ลำนั่นเองครับรวมถึงเรื่องราวข่าวคราวที่เกี่ยวข้องกับตัวละคร Hulk นะครับที่หลายคนทราบดีครับว่าตัวละครตัวนี้มีลิขสิทธิ์ในการจัดจำหน่ายโดยบริษัท Universal และก็ Paramount ที่ทำร่วมกับ Marvel Studio ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละคร Hulk ตั้งแต่ในช่วงเริ่มต้นของจักรวาล MCU ทำให้เราไม่สามารถเห็นตัวละครนี้มีหนังเดี่ยวเป็นของตัวเองครับแต่ก็ยังมีข่าวดีครับว่าในช่วงกลางปี 2023 ครับสัญญาการจัดจำหน่ายของทาง Universal กับ Paramount เนี่ยจะหมดลงนะครับนั่นก็หมายความว่า Marvel Studio จะสามารถทำหนังเดี่ยวของ Hulk หรือพูดถึงเรื่องราวของ Hulk ได้อย่างเต็มที่ในช่วงกลางปี 2023 นี้อย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นก็พูดให้เข้าใจง่ายๆนะครับว่า Marvel Studio จะกลับมาถือลิขสิทธิ์ตัวละคร Hulk อย่างเต็มรูปแบบ 100% ในช่วงกลางปีหน้ารวมถึงเราอาจจะได้เห็นหนังเรื่อง The Incredible Hulk มาแปะเอาไว้ที่ Disney Plus และก็ Disney Plus Hotstar สักทีนะครับเอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับก็คือเรื่องราวที่ทำให้ทุกคนนั้นเตรียมความพร้อมที่จะไปดูซีรีส์ She-Hulk ที่จะสตรีมมิ่งที่ช่อง Disney Plus และก็ Disney Plus Hotstar ในวันพฤหัสที่ 18 สิงหาคมที่จะถึงนี้นั่นเองครับยังไงแล้วเนี่ยใครมีประเด็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับ She-Hulk ก็สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยครับถ้าอัคระพูดอะไรผิดไปหรือนำเสนออะไรที่ผิดไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเราพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ